สวัสดีครับ โอเคครับก็นะครับวันนี้เราจะทำอะไรกัน
วันนี้นะครับเราก็จะมาดู React Trailer ของหลวงพี่เท่ง comeback กันนะครับ
เราจะมา reaction กัน เขา comeback แล้วนะ
ถ้าเราพร้อมแล้วก็
ไปดู
ไปครับ
Let's go
ในความทุกข์บางเบาและเบาบางในงานทุกการเวลาในวันนี้อาตมานี้อยากจะสร้างน้ำมนต์ในชุมชนเอาทุกคน
เดี๋ยว
Welcome to Thailand
เปิดเพลงซะดังเลยอ่ะ อายเขา
ยังไม่ตาย อายเขาควายที่ไหนจะมาวิ่งในสนามบินแล้วหลวงพี่ ไปกันเถอะ
หลวงพี่เท่
เพี้ยน
พี่ครับ ฝากไอ้สารด้วยครับ
อาตมาเป็นพระนะโยม
ลูกเพี้ยนจริง
โอ้ย สีสันขึ้นใหม่
นี่คืออะไร
โทษทีครับผมไม่รุ่น
เจ้าค่ะ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องมองกล้องเจ้าค่ะ ใจมันหลุดนะเจ้าค่ะ ขออีกสักทีได้ไหมเจ้าค่ะ ขอออกก่อนนะเจ้าค่ะ
ๆ นั่นหงส์ใช่ไหม
นั่นห่าน
ทำไมต้องเป็นห่านล่ะ
ผมเกิดปีห่านครับ
วัตถุมงคล
หลวงพี่เท่งร่วมกับตาลปัตร
เดี๋ยวจัด
เปลี่ยนตาลปัตรเป็นโล่เลยนะกัปตันอเมริกาเลยเนี่ย
กับตัน
คืออาตมาเป็นพระสอนไม่ใช่พระเสกอาตมาไม่อยากให้ผู้คนไปยึดติดกับสิ่งของ
หมากตัวนี้มัน control ยากนะล้มกระดานแน่
โลกแตกไม่น่ากลัวหรอกแต่ที่น่ากลัวที่สุด อย่าให้ตบะแตก เดินหน้าเต็มสูบ
เต็มสูบ แรงมากแรงแรง
ทำไมมันแซงรถพระเนี่ยมันบาปเราขับช้า ไม่แรงหลวงพี่ ยางพี่ยาง
ยางเอาไปแล้ว
นู่นไปนู่นแล้ว
ไปแล้วยังไปแล้ว
พ่อปู่ มาสิง แบบนี้หลวงพี่ก็ทำได้ใช่ไหม
จมว่ะ
จมว่ะ
ไม่ลอย
นี่ไงอย่างไร หลวงพี่เท่ง comeback
จริงจังจริงจัง
สละรถสละรถไม่ต้องห่วงพระ
ไม่แล้ว
ถอดสิวะ
เอาแล้ว โดนทุกดอก
ขอจั่ว
มากไม่ใช่ หนาวเลย
26 กันยายนนี้
โอ้โห เฮ้ย
รอดู
วิน่าดูน่าดู
จ้า
ก็คิดว่าเป็นยังไง
สนุกนะ
การกลับมาครั้งใหญ่นะ
น่าจะแบบมีคนน่าสนใจ
จำภาคเก่าๆไม่ได้แล้วที่ดู
ผมเที่ยงอะไรนะ 4G
พี่แจ๊ มุกอ๋อมุกพี่แจ๊
พี่แจ๊ส 4G
จากคนที่เนี่ยอะไรหลวงพี่หม่ำอะไรนะที่ว่าโดนฟันอะไรอะตอนนั้นอะ
หลวงพี่หม่ำ
หลวงพี่หม่ำหลวงพี่หม่ำพี่หม่ำเป็นพระอะไรก็หนังเข้าไหนนะ26 กันยาใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละ ก็รอชมกันจริงๆเลย
ถ้าอยากดูพี่เท่งก็ ไปดู
ในโรง
โรงอะไร
โรงภาพยนตร์
อ๋อโรงภาพยนตร์โรงภาพยนตร์ หรืออยากไปโรงอื่นวะ
นั่นไง
นาน
โรงแรม
ก็
สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณครับ
รายการ
เดี๋ยวนะมา
ครับ แล้วก็เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ให้
ขับเลยครับกดกระดิ่งด้วย
กำลัง
บ๊ายบาย
บาย